เออได้ยินน้องร้องเพลงอะไรต่างๆนานาแต่เธอไม่เคยบอกฉันเลยว่าเธอมีอีกอย่างที่เธอทำใน ภาพยนตร์เรื่องนี้
อ๋อเป็นเป็นผู้จัดด้วยค่ะ
เป็นผู้จัดด้วยนะครับขอเสียงปรบมือให้ผู้จัดหน่อยหน่อย
ขอบคุณค่ะ
ทำไมทำไมถึงมาเป็นผู้จัดแล้วมันเป็นไปได้ยังไง
ก็เริ่มจากทำบริษัท production เนี่ยแหละค่ะแล้วก็ก็ไม่รู้จักพลัดจับผลูมาเป็นผู้จัดแต่ว่าจะบอกว่าการทำงานเบื้องหลังนะคะ
ครับผม เออ
ยากมาก
ครับผม
สุดๆหนูรู้สึกว่าการทำงานเบื้องหลังทำให้หนูเป็นมนุษย์ที่ดีขึ้นเป็นคนที่มีนิสัยดีขึ้น
อืม อ๋อ
เออเพราะการการอยู่ข้างหน้าบางทีเราไม่ได้รู้ว่าความซับซ้อนของกว่าหนังจะออกมาเป็นหนังเรื่องหนึ่งหรือว่ากว่าผลงานจะออกมามันผ่านอะไรมาบ้างแต่เราอยู่ข้างหลังแล้วเราเห็นทุกอย่างเราก็เลยรู้สึกโอ้มันยากมากจริงๆแล้วก็เลยทำให้หนูเป็นคนที่ที่รู้สึกว่าตัวเองมีประโยชน์มาก <laughs>
อ่า อืม เออ เอาเหรอ เฮ้ยแต่มันยากไหมอ่ะสำหรับการมาทำครั้งแรก
ยากมากค่ะก็จริงๆต้องขอบคุณ เอ็ม พี ขอบคุณเมเจอร์ขอบคุณอ่า partner ทุกคนที่ช่วยทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นค่ะขอบคุณมากๆ
อื มโอเคโอเคโอเคเลยนะฮะนี่ก็คือนะครับนักแสดงทั้งหมดเลยครับนะฮะปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ คราวนี้มาถึงผู้กำกับกันบ้างนะครับว้าวนะฮะผู้กำกับครับคุณวิลเลียมครับผมจะถามอย่างนี้ครับว่าไอเดียหนังเรื่องนี้นะครับนะฮะมันเกิดขึ้นจากไอเดียยังไงครับ
จริงๆมัน ไอเดียของหนัง EXIT ครับมันเป็นการที่เราอยากจะเอากลุ่มนักศึกษากลุ่มหนึ่งครับซึ่งเราคิดว่าเป็นกลุ่มของวัยรุ่นมารวมตัวกัน
ครับ อืม
แล้วก็จริงเราก็ได้
อืม
inspire จากหนังต่างประเทศหลาย ๆ เรื่องครับก็มันเป็นจุดเริ่มต้นของหนังเรื่องนี้แล้วก็เราก็อยากจะดูว่าถ้านักแสดงกลุ่มหนึ่งวัยรุ่นมาอยู่ในสวนสนุก
อืม ครับผม
carnival
ครับ
มันจะเอาตัวรอดยังไงกันได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อ อันนี้ก็คือเป็นไอเดียของเราเลยเริ่มต้นเลยอ่ะแล้วมองการมองนักแสดงอะครับนะที่คุณเลือกมาเนี่ยนักแสดงคนนู้นคนนี้ไงฮะมีแนวการเลือกหรือยังไงบางยังไงบ้างฮะ
ใช่ใช่ คือ ตอนเริ่มอะครับเราก็เราเริ่มด้วยการที่เราจะสเก็ตขึ้นมา
ครับ
นักแสดงแต่ละนิสัย
ครับ
ที่เราจะเริ่มเริ่มร่วมแก๊งสร้างแก๊งขึ้นมาแล้วเราก็ต้องหาคนที่นิสัยดีนิสัยไม่ดีนิสัยแบบกันบ้าง
ครับผม อันนี้คือยังไง
ก็ นิสัยดีใช่ไหม
นิสัยดีเหรอ
ดีมากมากดีมากมากครับ
เออเออ
ใช่ใช่ใช่ก็
อย่างน้องเฟิร์สนี่นิสัยดีไหมคะ
อ่ะน้องเฟิร์สนิสัยดีไหมน้องเฟิร์ส
โอ้ดีสุดๆเลยครับสุดๆเลย
เอ๊ะทำไมเขายังไงอ่ะเฟิร์สยังไงเราอ่ะอ๋อ
คนน่ารักคนน่ารัก
เออเฟิร์สไหว้ไว้ก่อนเฟิร์สเราอ่ะเออเขาก็คือแบบหาบุคลิกต่างๆกันไป
ใช่ใช่ครับแล้วก็จริงหลังจากนั้นเราก็มีการมาเปิดพวก casting แล้วก็โอ้
ครับผม
cast เป็น หลายเดือนมากครับกว่าเราจะได้เจอนักแสดงทุกคนตรงนี้
ครับผม อื
แล้วก็จริงๆมันก็เอ่อ
ม
casting ของเราเราก็จะมีพวกเวิร์กช็อป
ครับ
ต่างๆให้เขามาเล่นด้วยกันแล้วก็ในที่สุดผมรู้สึกว่านักแสดงทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็เป็นตัวนักแสดงของเขาอะได้ดีที่สุดเราก็จะได้เลือกเขาออกมา
อือฮึ ครับผม อืมก็เลยได้มาทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
ไอเดียก็ผ่านไปแล้วนะครับนักแสดงก็เลือกไปแล้วนะครับนะขอถามอีกสักอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือนะครับเรื่องของนะครับซีนไหนฉากไหนที่เราคิดว่ามันแบบเฮ้ยมันแบบยากหรือประทับใจเราที่สุดอะไรอย่างเงี้ยฮะพอพอ spoil ได้สักนิดหนึ่งไหมฮะก่อนที่เราจะไปดูกัน
ได้ครับก็จริงๆซีนที่ผมน่าจะประทับใจที่สุดมันจะเป็นอยู่ช่วงกลางๆเรื่องมันจะมีซีนที่
ครับผม
spoil นิดนึงก็คือกินข้าว
ครับ
กินกินให้มันเยอะที่สุดให้ทันกับเวลาผมรู้สึกว่าซีนนี้มันจะเป็นซีนที่ท้าทายมากกับการถ่ายเพราะว่าเวลาถ่ายมันไม่ได้ในหนังมันดูแป๊บเดียว
อ๋อ อือฮึ อ่า
แต่ตอนถ่ายบางทีมันถ่ายเป็นหลายชั่วโมง
โอ้
หลายหลายชั่วโมงหลายชั่วโมงแล้วก็นักแสดงทุกคนก็ต้องกินกินไม่หยุดกินอีกกินอีก
เออ อ่าฮะ
แล้วก็มันเป็นซีนที่พอมันถึงชั่วโมงที่เก้าหรือสิบอาหารก็เริ่มเหม็นแล้ว
ครับผม อื
อาหารก็เริ่มหมดอายุแล้วก็
ม อ่า
ก็ทุกคนก็ยังต้องเต็มที่ตรงนี้ผมรู้สึกนี่เป็นซีนที่ประทับใจสุดครับ
อืม โอเคเลยฮะอ่ะมาฝั่งไหนก่อนอีกดีนะคราวนี้จะให้พูดถึงซีนประทับใจของทุกคนนะฮะว่าเป็นยังไงกันบ้างเริ่มจากด้านไหนดีน้องไบรท์ก่อนแล้วกันน้องไบรท์ครับน้องไบรท์ครับ
จริง ๆ แล้วแบบประทับใจหลาย ๆ ซีนมากเลยครับ แต่ว่าจริง ๆ จะมีซีน ถ้าเล่ามันก็ spoil
นิดเดียวนิดเดียว
เออเป็นซีนที่เราเดินไปเห็น เหมือนเป็นคลิปที่เรากับตัวแอลเงี้ยถ่ายกันไว้ตอนเด็กอะไรประมาณนั้นครับ
ครับก็เป็นซีนนี้แล้วกันนะ
ใช่ครับประมาณนั้นครับ
เราพูดเยอะไม่ได้ใช่ไหม
ครับผม
ต้องอยากให้ทุกคนไปดูฮะอ่ะน้องมุกบ้างน้องมุกบ้าง
ค่ะก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเออความสัมพันธ์ระหว่างแอลกับเบนเนี่ยมันเป็นอะไรที่เหมือนซับซ้อน
ครับ
เพราะเหมือนเราเป็นเพื่อนสนิทกันในตอนเด็กๆ แต่ก็มีเหตุที่ทำให้เราต่างคนต่างไม่คุยกัน แล้วก็ไม่คุยกันแล้วไม่เข้าใจกันไปเรื่อยๆค่ะ
อือฮึอือฮึ
จนพอมันได้มาแบบเสี่ยงเสี่ยงตายจริงๆอ่ะ
ครับผม
เราก็จะแบบลดทิฐิบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยต้องเข้าไปดูค่ะ ซึ่งซีนที่มุกชอบอ่ะก็มักจะเป็นซีนกับไบรท์หรือกับเอ่อเกรซ
อืม
น้องพิมพ์ที่ได้เป็นเกรซ
ครับผม อ่าอ่าอ่า
ค่ะก็ก็มักจะเป็นแบบซีนพวกพวกที่เป็นซีนความสัมพันธ์พวกนี้ค่ะ
ครับผมโอเคมาน้องวี่บ้างดีกว่าครับ
ซีนยิงยิงปืน
อ๋อยิงปืนยิงปืน
ยิงปืนกับพี่เมียมีพี่พี่เมีย
ครับผม
เพราะว่าหนูไม่เคยไป carnival เลยค่ะแบบก็ได้ยิงปืนครั้งแรกสนุกสนุกมากเลยค่ะ
อ๋อ สนุกมากเลยนะกลัวไหมกลัวไหม
ไม่กลัวค่ะ สนุกมาก
โอเค
ชอบมาก
<laughs> อ๋อโอเคครับอ่ะมาด้านนี้ต่อเลยออกัสครับ
เอ่อซีนซีนที่กันชอบนะครับเอ่อจริงๆมีหลายซีนเลยแต่ว่า
เออ
มันจะมีมันจะมีอยู่ซีนหนึ่งที่เป็นซีนแรกๆเลยครับกำลังเดินเข้าโรงเรียน
อือฮึ
แล้วมันเป็นมันเป็นการเนี่ยการถ่ายทำที่ผมไม่เคยเจอมาก่อนนะมันเป็น long take แล้วมันเป็นการถ่ายทำเหมือนเหมือนอยู่เหมือนเป็นซีรีส์ฝรั่งต่างต่างประเทศอะไรเงี้ย
ครับผม
ซึ่งผมทำงานมาสิบปีเนาะหลายเรื่องแล้วไม่เคยเจอการถ่ายแบบนี้
อ่าอ่า อืม
ซึ่งผมไปดูพอถ่ายเสร็จผมไปดูที่มอนิเตอร์ผมรู้สึกว่ามันเหมือนซีรีส์ฝรั่ง
ครับผม
ใช่ แล้วมันเป็น long take ด้วย
เราพอก่อน
อ่ะ
เดี๋ยวมันจะหมดเรื่องก่อน
เฮ้ยผมขอโทษครับ
เราจะเอาแบบนิดๆแค่บอก ว่าซีนนั้นแล้วเดี๋ยวไปดูอ่า
อ่าโอเคครับผม
นะซีนนั้นเนาะเดินเข้าโรงเรียนนะด้านนี้บ้างของน้องบ้างเอาแบบนิดเดียวดีมากครับนะฮะจบยังเหรอฮะ
ขอบคุณครับ จริงๆพูดพูดแล้วเหมือนมัน spoil น้องแล้วไม่เหลือไอ้คนข้างหลังด้วยเอาจริงๆชอบทุกซีน
เฮ้ยยังไงเหรอ
คือจริงๆผมก็ชอบทุกๆซีนครับมัน
เออดีมาก
มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับตัวเราเนาะมันถ่ายตอนกลางคืน
อ๋อ
อะไรมันยิ่งใหญ่ไปหมดเลย
เออ
แสงสีอะไรมันแบบมันสุดยอดมาก
เต็มเหนียวใช่ไหม
ใช่คิดคิดว่ายังไงตัดออกมาแล้วมันแบบมันต้องดีมากๆแน่ๆเลย
โอเคอ่ะด้านหลังมีใครชอบซีนไหนบ้างเอาเลย
อ๋อครับ
ยืนเลยลูกยืนเลยลูก
อยู่ข้างหลังพี่
อ่า
ก็ถ้าของ X ผมชอบเป็นซีนอาจจะมีฉากที่ X อะได้โชว์ใช้อาวุธใช้มีด
อ่า
butterfly ครับผมใช่เขาจะมีของคู่ใจเขาเป็นมีด butterfly อันหนึ่ง
อ่า
ใช่เพราะว่าจริงๆผมก็ควงไม่เป็นแล้วก็แบบว่าพอรู้ว่าเออพี่วิลเลียมอ่ะอยากให้แบบควงได้จริงๆเพราะว่าจะถ่ายเยอะมากอะไรเงี้ยเราก็ต้องซ้อมแล้วแบบว่าคือถ้าซ้อมกับมีดปลอมบางทีน้ำหนักมันไม่ได้
ไม่ได้นะ
เพราะเราต้องเอ่อเล่นแล้วเราก็ต้องห้ามมองด้วยเหมือนคนที่ควงมาแล้วจริงๆอะไรเงี้ยก็ฝึกจนมือช้ำอยู่ครับผมแต่ออกมาแล้วสวยก็ดีใจมาก
อ่า โอเค เอาละคนต่อไป
ค่ะส่วนซีนที่ชอบของพิมนะคะ ก็จะเป็นซีนที่ใช้ภาษามือ เพราะว่าเวิร์กช็อปกันเยอะมากกับพี่มุกแล้วก็จะมีซีนที่แบบเข้ากันหลาย
อ๋อ เออเออ
ๆ คนมันสนุกมากเลยค่ะ เพราะว่าอันนี้เป็นครั้งแรกของพิมการที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆทุกๆคนก็คือแบบถือว่า challenge มาก
อื
ค่ะ
มโอเคเลยครับคนต่อไปเลย
ก็ชอบทุกซีนที่มีความ chaos ครับ
ครับผม
แบบวิ่งวิ่งหนีหนีโอลหม่าน
อืม
ก็ประมาณนี้ครับ
ครับผมอ่ะเขาพูดน้อยจริงนะอ้าวมาถึงสาวเท่ของเราบ้าง
ซีนที่ได้อยู่ในเอ่อ สวนสนุกอะค่ะว่าพี่ทีมงานจัดฉากกันสวยจริง
ครับ สวยเนาะ เออเราเห็นเราว้าวเลยใช่ไหม
ๆว้าวเลยค่ะ
อ่ะบอสซ่าบ้างบอสซ่าบอกว่าหมดแล้วฉันหมดแล้ว
เออแล้วทุกคนเราไปเอาซีนไปหมดแล้วไหมอ๋อจะมีซีนหนึ่งเป็นซีนเล่นบาสเกตบอล
อ๋อ
ซึ่งหนูทั้งเล็บเจลทั้งขนตา ทั้งรองเท้าส้นสูงไม่เคยเล่นบาสเกตบอลเลยก็ต้องไปฝึกมาเพื่อเล่นให้ได้เพราะว่าพี่วิลเลียมเขาก็อยากให้บทมันออกมาแบบสมจริงที่สุด
เออ เออส่วนจะได้ไม่ได้เดี๋ยวไปดูในภาพยนตร์กันอ่า โอเคมาต่อเลยครับ
ก็เจนซีนที่เจนนี่ชอบจะเป็นซีนกินเหมือนกันเพราะว่า
ครับผม
มันมีความแบบเจนนี่อ่ะคือเป็นคนสวยใช่ไหมแต่ซีนเนี้ยคือมันต้องกิน
ดี
ใช่เพราะ
เข้าไปอ่ะ
อ๋อ
แล้วเราก็ต้องกินจริงๆแล้วก็คือมันโชว์ว่าแบบเออตัวเนี้ยตัว
เออเออ
character เนี้ยรักเพื่อนยังไงก็ต้องไปดูกันค่ะชอบมากซีนนี้
อื ม
เพราะว่าถึงเราเราถ่ายกันนานมากกับซีนนี้ปุ๊บ
เฮ้ยอย่าพูดเยอะระวังเดี๋ยวมันแบบ
โอเคไม่ได้ไม่ได้ แต่ว่าต้องไปดูซีนนี้
เดี๋ยวเขาปรับตาม
ต้องไปดูใช่ไหม
เราว่ามันมีความทั้งแบบน่ารักด้วย
เออ
แล้วก็แบบ intense ด้วย
เออ
ใช่ไม่ไม่อยากพูดเยอะ
อ่า เออขนาดเขาไม่พูดเยอะแล้วเนี่ยโอเคคน สุดท้ายด้านนู้นเลย
ก็ชอบจริงๆ ผมตัวละครเราเนี่ยต้องอยู่กับพี่กัตตลอดเพราะว่าเราเป็นเพื่อนสนิทกันแต่ชอบชอบซีนหนึ่งที่เหมือนกับต้องแยกกันไปเพื่อเล่นเกม
ครับผม ครับ
ไปเล่นกันคนละเกม แล้วเราก็ให้สัญญากันว่าจะต้องกลับ
หยุด
หยุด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 
หยุดมีอะไรเกิดขึ้นทันนั้นครับโอ้โห
แค่นั้นเลยนะ
ครับแค่นั้นเลยครับ
เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวไปดูกัน